ป๊าด พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเห็ดระโงกครับพี่น้อง โอ้ย อยู่ข้างทางเลยพี่น้องเบิ่ง นี่ ทางครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับ เห็ดระโงกอยู่ข้างทางพี่น้องเอ้ย เบิ่งมีแต่ดอกงามๆ ครับพี่น้อง เออ หมานคักพี่น้องเอ้ย ออกมาหายามมื้อแลงครับพี่น้อง เบิ่งเห็ดระโงกครับพี่น้อง ป๊าด คือหมานคักหมานแน่แท้พี่น้องเอ้ย ทันได้เข้าไปหาอยู่ครับพี่น้อง ก็พ้อแหละพี่น้องเอ้ย สะออนเนี่ยเห็ดระโงกครับพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองครับ งามๆ ครับพี่น้อง หนึ่งดอกครับพี่น้อง หนึ่งดอก นอนเก็บเลยครับบัดนี้ สองดอกครับพี่น้อง มันหมานเลยครับ บ่าวบึงกาฬนอนเก็บเลยพี่น้อง ดีครับพี่น้อง โอ้ย สาม สี่ดอกครับพี่น้อง โอ้ หมานครับพี่น้อง ห้าดอกพี่น้อง หมานครับ หกดอก งามๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เจ็ด เจ็ดดอกพี่น้อง แปดดอก อยู่เป็นหมู่เด้อพี่น้องเด้อ เก้าดอกครับพี่น้อง งามๆ เลยครับ บ่ต้องไปหาไกลพี่น้อง บ่ต้องขึ้นภูดอกมื้อนี้ 10 ดอกครับพี่น้อง 11 ดอกครับ งามเลย 12 ดอก 13 ดอกครับพี่น้อง งามๆ เลยครับพี่น้อง ข้างในยังมี เจ้า โอ้ เป็นไข่ เป็นไข่อยู่ เจ้า พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย โอ้โห พี่น้อง เป็นไข่อยู่ เป็นไข่อยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เป็นไข่ เป็นไข่อยู่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องมึง งามเลยครับ โอ้ พุ้น เป็นไข่ เป็นไข่เลยพี่น้องเอ้ย กำลังออกพี่น้อง โอ้ มันบานนะครับพี่น้องนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ หมานแฮง หมานแฮง เคลียร์ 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 เห็นบ่เซียนหนุ่ย
เอาเลยครับ
โอ้ บ่าวบึงกาฬหมานพี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้อง โอ้ เป็นไข่ เป็นไข่อยู่นะ โอ้ยนะ
ใครมาหาใส่
จัก โอ้ย หมานครับพี่น้องเอ้ย เคลียร์ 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 ออกดินะ เอาเป็นเอาพี่น้องเอ้ย
เต็มถุงเลย
เออ <laughs> หมู่เดียวกันพอแกงแล้วครับพี่น้อง เออ พี่น้องเอ้ย หมานครับ เบิ่งพี่น้อง หม่องเดียวดิพี่น้องนี่ เบิ่งครับพี่น้อง หม่องเดียวก็พอแกงแล้วเนาะ